เดนิสเขารู้ดีว่าไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับขนมพวกนี้หรอก ตอนนี้ฉันก็พร้อมไปเรียนแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเธอพร้อมจะแกล้งเขาแล้วนะ นี่ของฉันหรือเปล่าเจ้าน้องชาย ยังไงเธอก็จับฉันไม่ได้หรอก ถ้าทางพี่น้องคู่นี้จะทะเลาะกันใหญ่แล้ว เร็วเข้า เธอจะแพ้ให้น้องชายของเธอไม่ได้นะ ฝากไว้ก่อนด้วยพี่สาว นิกกี้เธอไปแล้วล่ะ เธอจะไปซ่อนเดนิสที่ไหนกันนะ ในห้องน้ำไงล่ะ ฉันทำได้แล้ว นิกกี้ เปิดเดี๋ยวนี้นะ พี่สาวอย่างเธอไม่ยอมแพ้แน่นอน แต่เธอจะต้องเสียใจกับการแกล้งของเธอ อยู่ข้างในนั้นไปเลยนะพี่สาว แล้วคิดถึงสิ่งที่เธอทำลงไปด้วย เดนิส นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย นิกกี้เธอติดกับดักแล้วล่ะ แบบนี้เธอจะออกมาจากห้องน้ำได้ยังไงกันน่ะ นี่มันตัวอะไรอะ อย่ามากินฉันนะ ใครก็ได้ช่วยที โหเอ้ยพี่จ๋า จะตะโกนเสียงดังทำไม อลิส นั่นเธอเหรอ เดนิสขังพวกเราไว้ข้างในนี้อ่ะ มันจบแล้ว พวกเราติดกับดักแล้ว ไม่ต้องห่วงนะนิกกี้ เดี๋ยวพวกเราต้องจัดการเรื่องนี้ได้แน่นอน นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะ ท่อน้ำแตกกันเหรอ หมากฝรั่งต้องช่วยได้ เธอฉลาดมากเลยนิกกี้ ดูสิว่าฉันเจออะไรด้วยอ่ะ อลิส เอามาทำไมอ่ะ ฉันแค่จะซ่อมท่อประปาเองนะ ถึงเวลาต้องมาคิดกันหน่อยแล้ว พวกเราต้องออกไปจากห้องน้ำห้องนี้ให้ได้ อุ๊ยตายแล้ว อลิสเนี่ยชอบสร้างปัญหาเสมอเลย ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ห้องน้ำห้องนี้ต้องสามารถกลายเป็นห้องแห่งความลับของพวกเราได้แน่นอน งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า พวกเราไม่ต้องการอ่างอาบน้ำแบบนี้แล้วแล้วเนาะ เรามาทำเตียงกันเลย เพียงแค่ติดกระดานแบบนี้ไว้บนกำแพง แค่นี้ก็เรียบร้อย มีที่เหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย นิกกี้ ถึงเวลาพักก่อนแล้วล่ะ อลิส ไม่นะ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะ แต่คุณจะไปเถียงพี่สาวของคุณไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้พวกเราต้องมาตกแต่งที่นอนของเราก่อน งั้นเริ่มสเก็ตกันเลยดีกว่า เราต้องใช้จินตนาการของพวกเราหน่อยแล้ว นิกกี้มีความสามารถมากเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยชอบรับคำติชมสักเท่าไหร่ เธอร่างรูปของเธอเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราต้องมาระบายสีกันก่อน แทนที่จะใช้พู่กัน เรามาใช้แปรงสีฟันแบบนี้กันดีกว่า นิกกี้ เธอต้องใช้อะไรที่มันใหญ่ๆหน่อย มาเริ่มกันเลย แปรงสีฟันสามารถเข้าถึงซอกเล็กๆ แบบนี้ได้ แล้วเดี๋ยวอลิสจะช่วยจัดการ background เอง แบบนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะเลย พวกเราเพิ่มโดนัทสีสดใสเข้าไปบนกำแพงได้แล้ว มันน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละที่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กทำอะไรต่อดีละจ้าน้องสาว oops นี่มันเสี้ยนงั้นเหรอ เจ็บมากเลยอะแหมสงสัยพวกเราต้องมาจัดการเจ้าเตียงนี้หน่อยแล้วล่ะ พวกเราจะทำยังไงให้มันนุ่มขึ้นดีนะ นี่แหละหนทางในการแก้ปัญหานี้ มันมีผ้าขนหนูอยู่ในห้องน้ำเยอะเลยอะงั้นเรามาใช้กันเลยดีกว่าเนาะ อลิสช่วยฉันหน่อยสิ เตียงของเราต้องนุ่มเหมือนขนนกแน่นอน พวกเราต้องเอาชั้นสำลีนุ่มๆมารองมันแบบนี้ก่อน ใกล้จะเสร็จแล้ว นิกกี้ฉันมาแล้วจ้า เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยอลิส รีบดึงเดี๋ยวนี้เลยนะ อีกนิดนึง เดี๋ยวพวกเราจะใช้ท่อแบบนี้มาทำขอบเตียงของพวกเรา นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ มันเหมือนกับเตียงโดนัทเลย ตอนนี้พวกเรามาระบายสีกันเลยดีกว่า อลิสเลิกคิดไปได้เลยงั้นก็ได้จ้ะน้องสาว มาเริ่มงานกันเลยดีกว่า พวกเราต้องระบายสีฝั่งนี้ด้วย แล้วผ้าปูที่นอนก็ต้องเป็นสีชมพู แต่พวกเราต้องทำให้มันมีรูปร่างที่สวยงามก่อน เดี๋ยวกรรไกรจะช่วยจัดการงานนี้เอง แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้มันเหมือนกับโดนัทมากเลยอลิส ฉันว่าพวกเราน่าจะลืมอะไรไปนะ พวกเราต้องจัดการของพวกนี้ก่อนแล้วล่ะ งั้นพวกเรามาแปะแผ่นสีหลากสีสันพวกนี้เข้าไปบนผ้าปูที่นอนเลยดีกว่า ไหนมาดูหน่อยสิ มันดูดีมีสไตล์มากเลย ตอนนี้เตียงนอนโดนัทของพวกเราก็นุ่มสุดๆ มันมีเรื่องสนุกๆให้ทำในห้องแห่งความลับเสมอ แต่การหาของกินก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ นิกกี้ ในกระเป๋าใบนี้มีขนมเต็มเลย งั้นพวกเรามาดูกันเลยนะ ว้าว นี่มันสมบัติชัดๆ อุ้ย ร่วงหมดเลยอะ ต้องรีบไปเก็บมันก่อนแล้ว ตามสบายเลยนะจ๊ะอลิส ฉันมีแผนแล้วล่ะ ยืด pop tube ออกมาแบบนี้ แล้วก็ตัดมันออกไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้พวกเราก็ใช้กาวติดมันเข้าด้วยกัน มันก็สามารถกลายเป็นสไลเดอร์ให้กับขนมหวานของพวกเราได้แล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาส่งขนมหวานกันก่อน ฉันอยู่นี่แล้วล่ะ ส่งมาเลยจ้า นี่มันอร่อยมากเลย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะน้องจ๋า เยี่ยมไปเลยเนาะ นี่นิกกี้ ฉันขอของกินเพิ่มหน่อยได้ไหม ชัดเลยล่ะ ดูเหมือนว่าน้องสาวของเธอจะเหนื่อยมาก งั้นปล่อยให้นิกกี้พักผ่อนไปก่อนแล้วกัน ฉันว่าพวกเราต้องมาตกแต่งกระจกบานนี้กันหน่อยแล้ว พวกเราต้องคิดแผนหน่อยแล้ว
Wow.
โอ้นั่นมันขวดสเปรย์นี่นา มานี่เลยที่รัก ถึงเวลาทำงานของดีไซเนอร์แล้ว สเปรย์โฟมพวกนี้ลงไปบนกระจก แล้วก็รอให้มันแข็ง ตอนนี้พวกเรามาทำโคนไอติมกันเลยดีกว่า แน่นอน อย่าลืมตัดมันออกมาจากกระดาษลังนะ พวกเราต้องการสามเหลี่ยมแบบนี้แหละ แล้วก็แปะลายแบบนี้เข้าไปด้วย ใช้กาวติดมันเข้ากับฐาน ขั้นแรกก็ติดด้านหนึ่งก่อน แล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งด้วย ฉันว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วนะ ดูเหมือนว่าไอศครีมของพวกเราจะแข็งแล้วล่ะ อย่าลืมระบายสีให้พวกมันด้วยล่ะ โชคดีมากเลยที่พวกเรามีที่ถูตัวแบบนี้ ตอนนี้แหละสนุกที่สุด อย่าลืมแปะโคนของพวกเราเข้าไปบนกำแพงด้วยล่ะ แล้วคุณก็สามารถตกแต่งกระจกบานนี้ได้ตามใจคุณเลย สร้างสรรค์กันให้เต็มที่ มันดูน่ากินมากเลยอะตอนนี้ฉันหิวมากเลย แต่ว่าในห้องน้ำไม่มีจานหรอกนะ พวกเราไม่ต้องการมาหรอก พวกเราใช้อ่างล้างหน้าไปเลย อลิสเธอหิวมากๆ ถึงเวลาที่เชฟต้องเริ่มทำอาหารแล้ว พวกเรามาเปิดน้ำกันเลยดีกว่า เปิดให้ร้อนๆไปเลย เพียงไม่กี่นาที พวกเราก็จะได้กินมื้อเที่ยงแล้วล่ะ นี่มันหอมสุดๆ แล้วก็อร่อยมากเลยด้วย ขนาดนิกกี้ยังได้กลิ่นเลย อลิส นี่เธอเป็นนางฟ้าหรือเปล่าอะถอยไปหน่อยสิ ฉันขอกินด้วยนะ เต็มที่ไปเลยน้องสาว ฉันอยากกินของอร่อยๆแบบนี้ทุกวันเลย แต่การกินอาหารในอ่างล้างหน้าแบบนั้น มันไม่ดีต่อสุขภาพหรอกนะ โอ๊ยตายแล้ว ท้องของฉัน โชคดีที่ห้องแห่งความลับของพวกเธอมีห้องน้ำส่วนตัว มันสะดวกสบายมากเลยล่ะ แล้วคุณก็สามารถปลูกกระบองเพชรในนี้ได้ด้วยล่ะ มันง่ายมากๆ พวกเราต้องการริบบิ้นแบบนี้ เอาริบบิ้นมาเยอะๆเลย ฉันว่าน่าจะพอแล้วแหละนะ ตอนนี้พวกเราก็มาตกแต่งสวนของเรากันได้แล้ว คลุมชักโครกอันนี้ด้วยริบบิ้นที่พวกเราเตรียมมา มันดูมีสไตล์มาก แถมยังเป็นสีชมพูอีกด้วย พวกเราต้องทำอะไรต่อนะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย งั้นพวกเรามาทำรั้วให้พวกมันหน่อยดีกว่าเนาะ ตัดขอบของมันด้วยกรรไกรแบบนี้ แล้วก็เอามันไปแปะไว้บนฝาชักโครก ติดมันให้แน่นเลย ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ พวกเราจะทำกระบองเพชรจากกระบองนุ่มนิ่มพวกนี้แหละ มาเริ่มกันเลย เราต้องตัดมานิดหน่อย แล้วก็เอาส่วนเกินทิ้งไป นี่แหละต้นกระบองเพชรของพวกเรา ตอนนี้เข้าไปอยู่ในที่ของพวกนายได้เลย ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และเพื่อความสมบูรณ์แบบ พวกเราต้องระบายสีต้นกระบองเพชรให้เป็นสีเขียวด้วยนะ หยุดก่อน ต้นกระบองเพชรต้องมีหนามด้วย งั้นก็มาทำมันกันเลย พวกเราจะทำหนามของมันจากส้อมพลาสติกแบบนี้ มันดูเหมือนจริงมาก ตอนนี้ต้นกระบองเพชรของเราก็โตตลอดทั้งปี ท่าทางชักโครกของพวกเราจะหายไปแล้วล่ะ ต้องไม่มีใครรู้แน่ว่าอะไรถูกซ่อนอยู่ภายใต้สวนสวยๆอันนี้ นิกกี้
Wow.
มันสวยมากเลยอะต้นกระบองเพชรดูเหมือนจริงมากเลย อ้าว มันแหลมเหมือนกันนะเนี่ย แต่อลิสก็ไม่ได้มามือเปล่าเหมือนกัน น้องจ๋า พวกเรามาทำผ้าม่านดิสโก้กันดีกว่า เธอชอบไหมล่ะ แต่เราต้องมาระบายสีกันก่อนนะ จุ่มแผ่นดิสพวกนี้ลงไปในถังสี แล้วก็รอให้มันแห้ง เราต้องอดทนหน่อย จากนั้นเราก็เอามันมาต่อกันให้เป็นผ้าม่าน ติดแผ่นดิสพวกนี้เข้าด้วยกันด้วยคลิปอันใหญ่ เร็วเข้า เรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะเลย พวกเราทำได้แล้วล่ะ ผ้าม่านของพวกเราดูสดใสสุดๆ มันเหมาะกับกระบองเพชรมากเลย อลิส มันไร้ที่ติไปเลยอะแปะมือกันหน่อยดีกว่าพี่สาว ของหวานมันไม่มีทางหายไปด้วยตัวของมันเองหรอก เดนนิสเขาคงไม่โกรธหรอกเนาะ ยังไงพวกเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา แต่ว่าแบบนี้มันน่าเบื่อมากเลยอะนิกกี้ พวกเรามาแข่งกันหน่อยดีไหมเธอพร้อมจะเล่นกับฉันหรือยัง ได้เลยจ้ะอลิส พวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันดีกว่าว่าใครจะแม่นกว่ากัน นิกกี้เธอชนะไปแล้วล่ะ เธอเก่งเหมือนกันนะเนี่ย น้องจ๋า พวกเรามาทำห่วงบาสเกตบอลกันดีกว่านะ โอเคจ้ะอลิส แต่ดูเหมือนว่ามันก็เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ย พวกเราจะทำให้มันเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวดีอะงั้นเอาเป็นสีเหลืองก็แล้วกัน
อะฮะ
วาดรูปแป้นบาสเกตบอลลงไปบนยางสีเหลืองแบบนี้ จากนั้นตัดมันออกมา แล้วก็ติดมันเข้ากับกำแพง อย่าลืมทำพื้นสีเขียวด้วย และนี่คือห่วงบาสเกตบอลของเรา ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการแข่งขันแล้ว แบบนี้ต้องสนุกมากแน่ๆ การแข่งขันของพวกเราเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะ แต่ไม่มีผู้แพ้สำหรับการแข่งขันนี้หรอกนะ ยังไงมิตรภาพก็ชนะเสมอ เร็วนิกกี้จัดการเลย ฉันก็พยายามแล้วนะอลิส ดูเหมือนว่าห้องน้ำห้องนี้จะดูอบอุ่นขึ้นเยอะ แต่ห้องแห่งความลับห้องนี้คงจะไม่เป็นความลับแล้วล่ะ เดนิสเขาเริ่มออกปฏิบัติการลาดตระเวนของเขาแล้ว นิกกี้ดูนั่น นั่นมันเดนิสนี่นา พวกเราต้องจัดการเขาหน่อยแล้ว ไปซ่อนกันดีกว่านะอลิส นี่พวกเธออยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีคนทำขนมหกไว้ด้วยละ แปลกมากเลย ทำไมขนมมันหกเป็นทางแบบเนี้ย อยากรู้จังว่ามันจะพาฉันไปที่ไหนกัน ฉันนี่โชคดีมากเลย นี่มันกระเป๋าของฉันนี่นา แต่ว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ ฉันจับนายได้แล้วน้องชาย คราวหลังอย่ามาขังพวกเราไว้ในห้องน้ำแบบนี้อีก เข้าใจไหม เดนิส นายชอบถูกจั๊กจี้แบบนี้ไหมล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเดนิสเขาจะสำนึกผิดแล้ว เห็นไหมล่ะ ในที่สุดพวกเราก็ทำได้ แต่ห้องแห่งความลับห้องนี้มันเป็นห้องสำหรับสาวๆเท่านั้นนะ bye bye จ้ะเดนิส สนุกให้เต็มที่ไปเลย งั้นก็ได้ ฉันไม่ได้อยากจะเข้าไปในห้องแห่งความลับของพวกเธออยู่แล้วล่ะ ที่เนี่ยห้ามไม่ให้ผู้ชายเข้ามานะ ไม่มีข้อยกเว้นอะไรทั้งนั้น ห้องน้ำห้องนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าห้องแห่งความลับ